ส่วนตัวผมสนิทมากแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ร้องไห้แบบกลัวแกเป็นอะไรอ่ะเพราะว่างานล่าสุดที่ไปด้วยกันมาก็ที่เชียงใหม่ก็สังเกตเลยว่าแกไม่ปกติแก
อืม
ไม่มีแรงแค่บอกเขาว่าพี่มัมวันนี้โชว์พี่ไม่ดีเลย วันนี้พี่ไม่มีแรงเลยนะอะไรเงี้ยพี่เป็นอะไรพี่บอกผมได้นะเขาก็ไม่บอกตามสไตล์เขาอะ
แกทำเรื่องความสุขส่วนตัวน้อยมาถึงเหตุแบบนี้ที่มันเกิดมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแกบ้างแล้วจริงๆอ่ะที่
ใช่ใช่ใช่
โอเคทำให้คนอื่นเยอะมอบความสุขอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าวันนี้มันถึงเวลาที่แกต้องดูแลตัวเองยากหน่อยใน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 ตอนนี้นะครับ
ด้วยความที่เราเป็นศิลปินรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ที่ได้ร่วมงานกับพี่มัมเป็นยังไงบ้างครับเขาเป็นยังไง
ครับ เอ่อส่วนตัวผมค่อนข้างจะสนิทกับพี่มัมมากๆเพราะว่าผมมีพระอาจารย์คนเดียวกันแล้วเราค่อนข้างจะไปทำงานการกุศลพร้อมกันบ่อยๆก็จะ ส่วนตัวผมสนิทมากแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ร้องไห้แบบว่า กูแกเป็นอะไรอ่ะเพราะว่างานล่าสุดที่ไปด้วยกันมาก็ที่เชียงใหม่ก็สังเกตเลยว่าแกไม่ปกติแก
อืม
ไม่มีแรงแกโชว์แกไม่มีแรงแกแกผอมลงแกดูแบบจ่อยเราก็พยายามไปแย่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 แกก็พยายามจะสนุกแต่ว่า เราก็รู้อะเราก็เราก็คิดในใจว่าพี่มัมไม่ไม่ไม่ปกติแล้วงานก็ดันเยอะมีมีทุกวันเลย
ครับ
แกก็คงต้องแบบว่างานมาตาม ตามแบบความคิดของศิลปินเนี่ยทุกคนอ่ะงานมาก็ต้องทำงานต้องทำไปก่อนแล้วสุดท้ายก็ โอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์ overload เครื่อง heat ใช้คำนี้ดีกว่า
overload ครับ
ก็ก็ถือว่าล่าสุดก็รู้รู้สึกว่าดีขึ้นมาก็รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นเยอะเลย
อย่างตอนนั้นที่ไปเจอเราได้มีถามไหมว่าเป็นยังไงทำไมดูเหนื่อย
ครับ แค่บอกเขาว่าพี่มัมวันนี้โชว์พี่ไม่ดีเลย วันนี้พี่ไม่มีแรงเลยนะอะไรเงี้ยพี่พี่พี่ พี่เป็นอะไรพี่บอกผมได้นะเขาก็ไม่บอกตามสไตล์เขาแกก็
คือไม่เคยบอกพี่เลย
ไม่บอกครับเขาเขาจะเฉยเฉยไปทางตลกซะมากกว่า
อืม
นั่นนั่นนี่นี่คือนี่คือนิสัยจริงๆของพี่มัมเลยคือ แกไม่อยากให้คนรอบข้างมาห่วงแกครับ
แต่ในในฐานะเพื่อนเราก็รู้ว่าเพื่อนไม่
ครับผมผมเห็นแล้วเห็นแล้วครับว่าเขาว่าเขาไม่ปกติ ก็ถ้าว่างบางทีผมก็ขับรถให้แกเลย อืมครับ
อ่ะอย่างว่าน
ครับ
ได้ร่วมงานกับเขามาหลายแมตช์
หลายแมตช์ครับหลายแมตช์ครับก็ผมว่าเอาเอาปัจจุบันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเหมือนพี่มัมเองอะเท่าที่ผมรู้จักพี่ต้าหรือว่าพี่ๆที่มาวันเนี้ย
อืม ครับ ครับ
คือแกทำเรื่องความสุขส่วนตัวน้อย
ใช่
น้อยจริงแล้วก็มาถึงเหตุแบบเนี้ยที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็เลย
ใช่
อยากมาแบบทันท่วงทีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของแกบ้างแล้วจริงๆอ่ะที่
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
โอเคทำให้คนอื่นเยอะมอบความสุขอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าวันนี้มันถึงเวลาที่แกต้องดูแลตัวเองยากหน่อยใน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 ตอนนี้นะครับงั้นเราก็
ก็คงคงจะมีเงื่อนไขเงื่อนไขในตัวเองในการใช้ชีวิตต่อไป
ใช่ครับ
แต่เชื่อว่าแกจะสู้ได้แกเป็นคนอึด
ครับ
ถึก
แสดงว่าที่ผ่านมาเขาเน้นทำงานเพื่อส่วนรวมงานฟรีงานสนไปหมด
มากๆอยู่แล้ว เอ่อคือเราจะมีพระอาจารย์เดียวกันคือพระอาจารย์เอกชัยนะขออนุญาตเอ่ยเอ่ยนามนะฮะคือจะมีงานการกุศลตลอดปี และพี่หม่ำก็จะไปทุกครั้งไม่มีปฏิเสธทุกอย่างถ้าเกิดว่า วันไหนที่แกไม่ได้ไปด้วยหรืออะไรเงี้ยแกจะเสียดายเสียใจมากเพราะว่า หลังๆตั้งตั้งแต่เอาพูดตรงๆตั้งแต่แกอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยดูพี่หม่ำทำบุญทำ ทำทำความดีเยอะขึ้นแบบว่าแกพยายามทำ เท่าที่เห็นคือเป็นอย่างนั้นครับ
อย่างพอพอเขาเป็นคนดื้อมาก เวลาที่แบบ เราจะจับ พาเขาไปแบบพาไปหาหมอพาไป
เหมือนจับเหมือนจับคนดื้อ
ต้องดูแลแบบ
เอ่อแกจะเวลาแกพูดอะไรอย่างที่บอกอะบอกว่าพี่หม่ำนี่นะพี่หม่ำอย่างงู้นนะพี่หม่ำอย่างนี้นะ แกก็เฉยไฉไปทางตลก แกจะพูดให้ให้คนไม่ห่วงแกมากกว่าอันนี้คือจริงๆพี่หม่ำผมผมพูดได้แค่ได้แค่นี้จริงๆอะไรนะฮะ
แต่ใจพี่ใจน้องเราก็ห่วงแบบมากมาก พี่พี่น้องๆเราก็ห่วงแกแบบมากมาก
ใช่ครับแน่นอนนะห่วงแกมากเห็นแกออกกำลังกายอยู่พักหนึ่งหลัง
ค่ะ
อืม
จากที่แกสโตรกหยุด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 บบบบบบก็เห็นเห็นทำอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วหายไป
แสดงว่าเขาแข็งแรงแล้วเขาเลยหยุด
ครับ
ก็เลยหยุด
ทำ
ครับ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 
ทำ เออ
แสดงว่าตั้งแต่เขาป่วยตั้งแต่ปีหกสองจนเขาเป็นสโตรกนั่นคือเขาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไปเลย
ครับ ช้าลงแล้วก็พยายามพูดน้อยลง เอ่อเลือกรับประทานของที่มีประโยชน์แกพยายามเต็มที่แล้วนะที่ผมเห็นคือไข่แดงไม่กินเลยกินแต่สลัดผักแกก็พยายามเต็มที่แล้วก็ ที่จะรักษาตัวเองโดยคิดว่าตัวเองยังแข็งแรงอยู่ไม่ต้องถึงมือหมออะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตจิตด้วยตัวเอง
แต่สุดท้าย ใช่คิดว่าตัวเองยังแข็งแรงแต่สุดท้ายมันก็อย่างที่บอกร่างกายมัน overload overload ได้ครับ
ครับ
เรื่องงานเยอะ
งานแกเยอะมากด้วยครับ
ที่ผ่านมาแกก็อยู่คนเดียวด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็เป็นห่วงที่สุด
จริงๆบางช่วงแกก็ไม่ได้อยู่คนเดียว <laughs> ยอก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 
ทำไมพูดทำไมทำไม
แต่ส่วนแต่ส่วนใหญ่
พูดจริงเลยอ่ะ
แล้วพี่ว่าใส่หัวนะ
แต่ส่วนใหญ่แกจะอยู่คนเดียวแหละฮะแล้วก็แกแกเวลาว่างแกก็จะไปกลับไปหาครอบครัวแก
อ่า
แม่แกอะไรเงี้ยอยู่อยู่ตลอดแกจะดูว่าจะห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอ นี่คือพี่หม่ำครับ
ส่งข้อความถึงพี่มัมเลย
อะไรนะฮะ
ส่งข้อความถึงพี่มัมเลย
อภิวันอะไรข้อความ
โอ้ได้เลยครับก็จากถ้าถ้าพี่มัมคงได้เห็นเหตุการณ์วันนี้แหละว่าพวกเราเพื่อนๆพี่ๆของพี่มัมนะครับเอ่อมากันแบบปุบปับแบบนัดกันจริงๆยังยากกว่านี้อีกอันนี้คือแทบไม่ต้องนัด
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่กันยาวเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับก็เอาความเป็นไปได้เนี้ยไปเป็นความแข็งแรงเท่าที่จะเป็นไปได้ของพี่ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาฟื้นๆฟื้นๆนะครับ
ครับ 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 ครับแล้วก็ ฝากบอกทุกคนว่าเท่าที่ผมเห็นนะอัปเดตเมื่อตอนสักเที่ยงเที่ยงเนี่ย แก รู้ตัวดีทุกอย่างรู้รู้เรื่องว่าเพื่อนๆจัดคอนเสิร์ตให้แต่ว่าเพียงแต่ว่าแกยังต้องใส่ท่อเพื่อสูบน้ำที่มันท่วมปอด ออกอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ปอดปกติปุ๊บเนี่ยแกน่าจะมีอะไรอยากจะพูดเยอะแยะอาจจะอยากด่าอยากอะไร แกน่าจะอยากพูดอะไรเยอะเยอะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเรารอกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่มัมผมเชื่อว่าเดี๋ยวไม่นานแกฟื้นขึ้นมาแล้วแกจะจอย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 ได้เหมือนเดิมแน่นอน